รวมรถมือ 2 JK นำเสนอรถเก๋งมือ 2 นะคะ เรียบหรูดูแพงค่ะ รุ่นนี้ได้ไปใช้นะคะ ไม่ผิดหวังค่ะทุกท่านใช้ดีด้วยทนทานด้วยนะคะ ราคา 79,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนได้ เงื่อนไขการวางดาวขึ้นอยู่กับเครดิตของท่านนะคะ Toyota Camry 2.4 เกียร์ออโต้ค่ะ รถยนต์ปี 03 เครื่องดี ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็น ทะเบียนเต็ม ภายในสวย สีสันดูดีตลอดทั้งคันนะคะ แต่ก็ต้องมีริ้วรอยบ้างค่ะ เพราะเป็นรถมือ 2 ปี 03 นะคะ อายุเยอะแล้วด้วย ส่วนภายในเป็นเบาะหนังนะคะ มาในโทนของสีครีม ตัดกับลายไม้ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ยางดีทั้ง 4 เส้นค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดแพร่ เงื่อนไขการออกรถนะคะสำหรับท่านที่ต้องการจัดไฟแนนซ์ต้องการผ่อนนะคะ ทางด้านผู้ขายได้จัดไฟแนนซ์กับบริษัทเฮงลิสซิ่งค่ะ ใช้เงินวางดาว 15,000 บาท เช็คเครดิตมีคนค้ำ และผ่อนอยู่ที่เดือนละ 1,840 บาท 60 งวดนะคะ เงื่อนไขที่ 2 ใช้เงินออกรถ 23,000 บาท เช็คเครดิตแต่ไม่ต้องค้ำ ผ่อนเดือนละ 1,610 บาท 60 งวด และยังมีเงื่อนไขอื่นๆอีกนะคะ สนใจโทรคุย โทรปรึกษาเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ รถยนต์คันนี้อยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนแนะนำให้ไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจด้วย สวัสดีค่ะ